สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือรายการ RockerGameTV นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Surgeon Simulator กับผมหมอบิวนะครับ ได้ข่าวว่าช่วงนี้ใกล้valentineครับมีชายคนหนึ่งครับเขาเป็นโรคหัวใจครับ สงสัยไปอกหักใครมานะครับ วันนั้นเรามารักษาเขาเลยนะครับ อย่างแรกที่เราทำใช้มือเดียวในการรักษานะครับไม่เทพชิบหายเลยครับ โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ เพื่อพรสนะครับ เดี๋ยวฝึกมือฝึกมือ เตรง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  โอ้เบิด รักทุกคนรัก ใกล้วาเลนไทน์นะครับเป็นการ ชูมือความรักนี้เป็นการสร้างกำลังใจให้กับคนไข้นะครับ กูว่าคนไข้ไม่ตายวะ และต่อไปครับ ให้เขามีกำลังใจมากขึ้นนะด้วยความรักนะครับกูรัก โอเคครับพอเถอะ ได้สาระเยอะ กูว่ากูไร้สาระแล้ว โอเคแล้วเราเปิดความ โอ้โห เฮ้ยสัมผัส ทำไมกู เกะกะ ชิบหายแล้ว คนเหี้ยวะจับมือจับอุปกรณ์อะไรโคตรเหี้ยโอ้ยเหี้ย โอ้ โอ้ อ้าวชิบหายแล้ว เออ เอา ดู หมอเหี้ยจับของโคตรรันทดเลย หมอแล้ววะ โอ้ อ้าวไอ้เหี้ย โอ้ ยังไง จับเลย มึงจะยังไงกู ชิบหายแล้วโดนคนไข้เอ้าพ่อมึงโอ้โหมึงเอ้ยโอ้โหขอเนี่ยหลุดมืออ้าว อ้าวเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหมึงเกือบแล้วมึงเฮ้ย โอ้ยรันทด หายแล้วโดนคนไข้ ชิบหายแล้ว เราต้องบอกรายงานไปว่าคนไข้ดื้อนะครับ
Oh, what have I done?
โอเคครับสำเร็จแล้วครับ อุ้ยแม่ง hammer time แล้ว รีบเอารีบเอาค้อนออกรีบเอาค้อนออก เอาเหี้ยอะไรออกให้หมด เออ ปาแม่งเลย เหี้ย ไม่ได้กว่านี้คนไข้เอาปอดไม่ต้องเขาหายใจทางเหงือก คนครึ่งคนครึ่งปลานะครับชายคนนี้ ชายนี้เขาเป็นครึ่งคนครึ่งปลานะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจ อ่ะ โยน เดี๋ยวกูไปทำซี่โครงใหม่แหม มีทำอย่างนี้เพื่อความรักด้วยนะครับ เป็นใกล้วาเลนไทน์ครับ เนื่องจากมันใกล้วาเลนไทน์อ่ะ เอา ดูมัน โอ้โหหมอห่าเลยว่าไม่จับอย่างรันทดอะ จับโคตรรันทดเลย แล้วเลือดมันลดเรื่อยๆนะ คนไข้เสียเลือดมาก อ้าวยังไงเนี่ย ผ่านไป4 นาทีแล้วอ้าวยังไง โอ้โห ต่อไป แล้วเหลือแค่ ผ่าตัดหัวใจนะครับท่านผู้ชม It's very basic. Yeah. เอ ไป สัตว์เอ้ยเกือบแล้วมึง โอเคแล้วก็พบกับมีดต่อไปนะครับโอ้โหดูมันจับครับ จำไว้นะห้ามโดนหัวใจ หายแล้วระยำเลยมึง อ้าว พ่อมึงหายแล้วอ้าวระยำ ระยำแล้วมึง อ้าว โอ้โห แล้วเมื่อไหร่เสื้อมันจะหายวะ คนไข้กูตายแล้วกูว่า ขาดเส้นหนึ่ง เองดีอ่ะ อ้าว สัตว์เอ้ย โอ้ยหยิบมีดใหม่แล้ว นี่การจับแบบเราจับหลายมีดนะครับ มาเที่ยวเยอะแยะเอา โอ้โห หมอภาษาแล้วเนี่ย ยังไงมึง อย่าจิ้มหัวใจอย่าจิ้มหัวใจ ซีเรียสนะเนี่ยน้องกูซีเรียสนะเนี่ยไอ้สัส โอ้โหกูซีเรียสนะเนี่ย โอ้โห Mission complete แล้วก็ปาไปนะครับท่านผู้ชม6 นาที ชื่อเราเพียง6 นาที เราก็หยิบหัวใจออกมานะครับ มือถึงไหมเนี่ยเฮ้ย อ๋อ ขอบคุณมาก โอ้โห กูลืม อ๋อ เหี้ยเนี่ยโอ้ มือกูจะเบนี่แล้ว เย่เย่ที่จะทำรักษาคนไข้เพียง7 นาทีนะครับท่านผู้ชม ของจริงแม่งเป็นชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม ก็3 2 1แดะ เอา ไอ้เหี้ย วางดิเฮ้ย ยังไงมึงเนี่ย ยังไงมึงเนี่ยเหรอ คนไข้มันยังเสียเลือดตายแล้วไอ้เหี้ยพ่อมึงพ่อมึงพ่อพ่อมึงพ่อมึงไอ้สัสไอ้สัสไอ้สัสโอ้ ไม่ได้ไม่ได้แล้ว เอ๊ะ สลีคอมพิว Fight to me อ้าวไอ้เหี้ยเสือพระเสือตายเสร็จแล้วครับ โอเคครับลาก่อนนะครับสวัสดีครับบาแจ้